ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับหัวข้อในวันนี้เราจะขอหยิบยกคำสอนของครูบาอาจารย์ เรื่องความเชื่อผิดๆ เรื่องการใส่บาตรและถวายสังฆทาน อาหาร ยา โดยพระอาจารย์สุชาติอภิชาโต วัดญาณสังวราราม อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ผู้ถาม การใส่บาตรและการถวายอาหารแด่พระควรเป็นอาหารสด แต่ถ้าบางคนการถวายมาม่าหรืออาหารแห้งที่จะต้องเอาไปประกอบอาหารใหม่จะบาปหรือไม่ ตอบ ไม่บาปหรอก เพียงแต่ว่าพระท่านเก็บไว้ไม่ได้ อาหารที่เป็นอาหารนี้ท่านเก็บไว้ได้เพียงแค่ช่วงระยะเที่ยงวันเท่านั้นเอง หลังจากเที่ยงวันแล้ว ส่วนที่เป็นอาหารนี้จะต้องสละไปหมด เพราะพระพุทธเจ้าไม่ต้องการให้พระสะสมของไว้ในกุฏิของตน แต่ทรงอนุญาตให้สะสมไว้ในคลังของวัดได้ เช่น ถ้าญาติโยมอยากจะถวายของให้เก็บไว้นานๆ อย่าไปใส่บาตร อย่าไปประเคนกับมือ อย่างที่อาตมารับของนี้ส่วนใหญ่จะวางไว้เฉยๆ ถ้าญาติโยมวางไว้เฉยๆนี้ ถือว่าพระยังไม่ได้รับประเคน พระยังเอาไปใช้ไม่ได้ แต่เก็บไว้ได้ตลอดเวลา ไม่มีวันหมดอายุ เวลาต้องการจะใช้ก็ให้ลูกศิษย์หยิบมาประเคนให้ จึงจะใช้ได้ แต่ถ้ารับประเคนด้วยมือเอง ของมันจะมีอายุ ของพระท่านแบ่งไว้3ชนิดด้วยกัน 1. อาหาร ชนิดอาหารนี้มีอายุแค่ถึงเที่ยงวัน หลังจากเที่ยงวันไปแล้ว ถึงแม้รับตอนนี้ก็หมดอายุทันทีเลย ใครถวายมาม่า ถวายปลากระป๋องมา รับปั๊บก็ต้องสละแล้ว เก็บไว้กินพรุ่งนี้ไม่ได้ เรียกว่าอาหาร ดังนั้นถ้าของเป็นอาหารอยากจะถวายพระให้เก็บไว้นานๆ เอาวางตั้งไว้เฉยๆ ตั้งไว้ตรงหน้าก็ได้ บอกขอถวาย อันนี้ก็ได้เท่ากับถวายอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าต้องทำให้มันถูกพระวินัย พระยังไม่ถือว่าเป็นของตน เป็นของของส่วนกลางอยู่ ถือเป็นของคณะสงฆ์ แต่เวลาต้องการจะใช้ ค่อยให้ลูกศิษย์มาประเคน เอาไปเก็บไว้ที่กุฏิไม่ได้ ต้องเก็บไว้ที่ที่เก็บของของวัด วัดจะมีที่เก็บของส่วนกลางไว้ ของทั้งหมดที่ไม่ได้รับประเคนก็จะให้เอาไปไว้ที่นั่น เวลาจะใช้ค่อยให้ลูกศิษย์เอามาประเคนให้อีกที พวกอาหารก็มีอายุเพียงครึ่งวัน เช้าถึงเพล 2. เภสัช ตามพระกำหนดมี5ชนิด คือพวกน้ำตาล น้ำอ้อย เนยข้น เนยใส น้ำผึ้ง ท่านอนุญาตถ้ารับประเคนนี้ท่านให้เก็บไว้ได้7วัน และฉันได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมง ถือว่าเป็นยา สมัยก่อนเขาคงกินพวกยาพวกนี้ รักษาอาการเจ็บท้องปวดท้อง มันคงจะไปเคลือบกระเพาะ หรือไปทำอะไร ท่านก็เลยอนุญาตให้มีเภสัช5ชนิดด้วยกัน พวกน้ำตาล น้ำอ้อย เนยข้น เนยใส น้ำผึ้ง พวกนี้เก็บไว้ได้ไม่เกิน7วัน พอหลังจาก7วันแล้ว ถ้ายังมีเหลืออยู่ ต้องสละให้คนอื่นไป สละให้กับพระด้วยกันไม่ได้ ต้องสละให้ฆราวาสญาติโยมไป ลูกศิษย์ลูกหาไป หรือเอาไปทำบุญทำทานไป 3. ยาที่รักษาอาการเจ็บป่วยจริงๆ เช่น ยาแก้ปวดหัว ปวดท้อง ยาอะไรต่างๆ เก็บไว้ที่กุฏิด้วย เพราะเวลาเจ็บไข้ได้ป่วย มันจะได้หยิบได้ทันท่วงที ถ้าเป็นยานี้ถวายได้ตลอดเวลา และเก็บไว้ได้ตลอดเวลา ไม่มีวันเสื่อม นอกจากตามที่เขาเขียนไว้ที่สลาก เสื่อมไปตามวันที่เขาเขียนไว้ในสลากเท่านั้น นี่คือเรื่องของการประเคนของให้กับพระ เราต้องรู้จักแยกแยะ แต่สมัยนี้ญาติโยมไม่รู้กัน ก็เลยรวมกันหมดเลย ที่เขาใส่ในกระแป๋งสีเหลืองนี้ เขาอยากจะถวายให้ครบทั้งสี่คือ ปัจจัยสี่ ยาก็ใส่เข้าไป อาหารก็ใส่เข้าไป จีวรก็ใส่เข้าไป ถึงแม้จีวรจะเอามาห่มไม่ได้ อย่างน้อยก็เป็นผ้าเหลืองๆชิ้นหนึ่งก็ถือเป็นจีวรแล้ว กระแป๋งก็คงถือว่าของถวายมั้ง ไว้ครอบหัวเวลาฝนตก ทำบุญก็อยากจะถวายปัจจัยสี่ให้ครบ เขาก็เลยใส่มา แล้วมาถึงก็บังคับให้พระรับประเคนให้ ให้วางไว้เฉยๆ ก็กลัวว่าไม่ได้บุญอีก บางทีบางคนขนกลับไปก็มี พอบอกว่าให้วางไว้เฉยๆ ได้ถวายแล้ว ฉันไม่ได้บุญ ท่านไม่รับ ฉันไม่ได้บุญ ฉันไปดีกว่า ไปถวายที่อื่นดีกว่า อย่างนั้นก็มี เพราะการไม่รู้ ไม่มีการสอน ไม่มีการบอก แล้วพระที่มาบวชใหม่ทีหลังก็ไม่รู้เรื่อง เขาเอาอะไรมาถวาย ก็รับประเคนหมด แล้วเขาก็แบบถือว่าไปว่ากันใหม่ คือตอนนี้รับประเคนแบบหลอกๆไปก่อน รับประเคนให้ญาติโยมดีอกดีใจ แล้วค่อยไปแยกแยะของทีหลัง ของที่เป็นอาหารก็เก็บไว้ส่วนหนึ่ง ถ้าอยากจะได้อะไร ค่อยให้ลูกศิษย์มาประเคนให้ใหม่ เขาทำกันแบบนี้ ซึ่งทางสายวัดป่าท่านไม่ทำ ท่านทำแบบไม่หลอก ทำแบบจริงๆ เลยบอกประเคนไม่ได้ ก็ประเคนไม่ได้ วางไว้ต้องวางไว้ เพื่อจะได้สอนญาติโยมไปในตัว ญาติโยมที่ไปทำบุญที่วัดป่าจึงได้บุญด้วย ได้ปัญญาด้วย ได้บุญคือความสุขใจ แล้วก็ได้ปัญญา ได้ความรู้ที่ถูกต้องในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ส่งเสริมพระให้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ แทนที่จะส่งเสริมให้พระปฏิบัติผิดพระวินัย เพราะด้วยความเกรงใจญาติโยม นี่คือเรื่องของการถวายของที่เราต้องควรจะศึกษา ทีนี้เรามาดูวิธีทำบุญได้ทุกวัน ในสมัยก่อนนั้นทุกหมู่บ้านก็จะมีวัด จะมีพระมาบิณฑบาตทุกวัน ชาวบ้านก็จะมีโอกาสได้ทำบุญทุกวัน สมัยนี้เราอยู่ในบ้านเมืองใหญ่โต บางแห่งก็มีวัด บางแห่งก็ไม่มีวัด ถ้าเราอยากจะทำบุญใส่บาตร เราก็อาจจะไม่ได้ทำ เพราะไม่มีพระมาบิณฑบาต แต่เราก็สามารถทำบุญใส่บาตรได้ ด้วยการเอาเงินที่เราใส่บาตรนั้นใส่กระปุกเอาไว้ก่อนทุกวัน เราอยากจะใส่บาตร เราก็เอาเงินที่จะซื้ออาหาร ใส่บาตรนี้ใส่กระปุกเอาไว้ พอวันหยุดทำงาน เราก็ไปวัดเพื่อไปฟังเทศน์ฟังธรรม เราก็เอาเงินที่เราใส่กระปุกนี้ไปถวายวัดได้ ก็เท่ากับเราได้ทำบุญทุกวัน นี่คือวิธีทำทาน ประโยชน์ที่เกิดจากการทำทานจะทำให้ใจมีความสุข ความทุกข์ ความวุ่นวายใจที่เกิดจากความอยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้จะน้อยลงไป ไม่มีเงินก็ไม่เดือดร้อน เห็นอะไรก็เฉยๆ เห็นเสื้อผ้า กระเป๋า รองเท้า ถ้ามันไม่เป็นสิ่งที่เราต้องการจริงๆ ที่ขาดแคลนจริงๆ เราก็เฉยๆ ไม่เห็นจะมีอะไรแปลกใหม่ กระเป๋าใบนี้กับกระเป๋าใบที่เรามีอยู่ มันก็เป็นกระเป๋าเหมือนกัน มันก็ใช้ได้เหมือนกัน รองเท้าที่เราใส่กับรองเท้าที่เขาโชว์อยู่ในร้าน มันก็เป็นรองเท้าเหมือนกัน เอามาใส่มันก็เหมือนกัน ทำประโยชน์เหมือนกัน ตอนนี้เรามีอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นจะต้องมี นอกจากว่ารองเท้าที่เรามีมันใส่ไม่ได้แล้ว นั่นแหละเราถึงจะไปซื้อใหม่ แต่ไม่ได้ซื้อด้วยความหิวหรือความอยากได้ ซื้อเพราะความจำเป็น เมื่อมันขาดแคลน เราก็ต้องหามาใช้ตามความจำเป็น น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาข้อมูลมาณที่นี้ เพื่อเผยแผ่กิตติคุณเป็นสังฆบูชา และเทิดทูนเกียรติคุณครูบาอาจารย์ และหวังว่าท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน คงจะได้รับประโยชน์ข้อคิดดีๆในเรื่องนี้ไม่มากก็น้อย สำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรม ขอขอบพระคุณค่ะ